กราบสวัสดีชาว Roblox ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็นะอยู่กับผมนะ Chef Gamer AUG นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Doors เราน่าจะมาเล่นนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อ่านคำเตือนก่อนนะครับปึ๊บโอเค เราไปเริ่มคลิปกันเลย นี่คือช่องที่เล่นกับผมนะในคลิปนี้ อาจจะไม่เหมือนกันครับน้องเขาตัดคลิปมาก่อนหน้านี้ที่ผมจะส่งให้ผมนะครับผม อาจจะไม่เหมือนกันนะ
ถ้าแสงสว่างไม่พอบอกผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะปรับแสงสว่างให้ในคลิปนะ โอ๊ยแหลก มาก สวย มืดจังว่า นะลูกกุญแจนี่ เราต้องเดินมาหากุญแจแถวๆมืดอย่างนี้นะ นี่ไง
นี่ไงกุญแจ
อย่าเปิดเล่นสิ ไป เปิดซะ
แต่กับปีบ ผมเปิด
นี่เราถึงห้องที่4แล้วไป ดูซิว่ามีผีหรือเปล่าไม่มีนะฮะ
จะบัก จะบักหน่อย
รู้สึกแหลกมาก
เล็ก
ได้เสียงผีแล้ว ผีมา ไม่ได้ยิน มาเราถึงห้องที่9แล้วเปิดเข้าไป ผี กำลังจะมา ยัง เช็ค ถึงห้องที่10แล้วยังไงก็ต้องมีผีแน่นอน <laughs> ห้องมืดด้วย
เอาหมดเลย
No
โอ้ยเกือบตาย
มาที่ห้องที่2โอ้เอ๊ะกระพริบไฟกระพริบ
ไฟกระพริบไฟกระพริบถ้าเสียงดังขออภัยด้วยนะ
ไปที่ห้องที่14 แล้ว
จริง
แล้วขึ้นมาชั้นบน เราถึงห้องที่15แล้วนี่ห้องที่15เลย ผมไม่ค่อยชอบทางเดินยาวๆอย่างนี้มากเลยนะ อ๋อผม
ตอนนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าน้องผมเพิ่งหลุดนะ โดยที่ผมไม่รู้ นี่มันไม่เจออะไรเลยเนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้หน้ายิ้มไปเราไปกันต่อดีกว่านะมา สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม น้องผมมันหลุดนะฮะ ผมก็เลยแบบ เอาคลิปมาให้ได้แค่นั้นนะฮะ ก็นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเหมือนเดิมนะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ด้วยนะครับ เฮ้ย นี่ใครเนี่ย โอเคครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยครับ นี่ บ๊ายบายครับ